ล่าสุดทำเอาทางด้าน แอฟทักษอร ถึงกับทนไม่ไหวหลังสาวโผล่อ้างรู้จักคนใกล้ชิดเผยเรื่อง แมท ภีรนีย์สงกรานต์เตชะณรงค์เรียกได้ว่าปิดฉากรักห้าปีแล้วสำหรับแมทภีรนีย์ประกาศเลิกทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์ ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคน พอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามมาจนสุดทางแล้วยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ ป๋าไพวงศ์กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆที่ไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง ในเวลาต่อมาได้มีสาวแอบอ้างรู้จักกับคนสนิทของแอฟทักษอรได้ทวีตเอาไว้ว่า คุณแมทไม่ได้แย่งคุณสงมาจากใครไม่ใช่มือที่สามไม่ได้ทำให้ใครเลิกหรือหย่ากัน ทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากจากที่คุณแอฟและคุณสงตัดสินใจแยกทางกันแล้ว คุณแอฟไม่ได้ติดใจและไม่ได้มีปัญหาใดๆในเรื่องนี้เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์ เอาจริงๆเราสงสารคุณแม่ธนะเป็นสนามอารมณ์ของคนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ถ้าไม่ชอบจากการสัมภาษณ์อันนี้เข้าใจได้เขาดูแรงดูมั่น แต่ย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ได้แย่งของใครมาและเขาไม่ใช่มือที่สามเลิกโทษเวรโทษกรรมใดๆคบแล้วไม่ใช่ก็ต้องเลิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์ กล้าพูดอีกครั้งว่าไม่ใช่แฟนคลับคุณแมทรวมถึงคุณแอฟแต่ในฐานะผู้หญิงด้วยกันสงสารเขาอะ โดนด่าเรื่องนี้มากี่ปีงานในวงการไม่กล้ารับเพราะกลัวกระทบคนอื่นทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ฝีมือการแสดงโคตรดีเลยนะและยิ่งประโยคที่เขาบอกวันนี้ว่าให้ซ้ำเติมมาได้เลย เขาต้องเจ็บขนาดไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์หลังจากนี้ขอให้โลกใจดีและอ่อนโยนกับคุณแมทมากๆ มูฟออนได้แล้วพวกชาวเน็ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์ ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรทนไม่ไหวหลังสาวอ้างรู้จักคนสนิทเผยความจริงเรื่องแมทภีรนีย์สงกรานต์ เตชะณรงค์โดยทางด้านแอฟทักษอรได้ออกมาแชร์ข่าวดังกล่าวพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ไม่เป็นความจริงค่ะขอความกรุณาอย่าแอบอ้างคนสนิทและแฟนคลับแอฟค่ะ